สวัสดีค่ะ หญิงเองนะคะ วันนี้หญิงก็มีเคล็ดลับค่ะดีๆนะคะ มาแนะนำสำหรับสาวๆนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวผมหรือเล็บนะคะ ที่มันเสียค่ะ ยิ่งใครนะคะที่ชอบทำเล็บบ่อยๆ แล้วหน้าเล็บพังอะค่ะ แนะนำค่ะดูคลิปนี้เลย หญิงเป็นคนหนึ่งที่มีทั้งผิวที่คล้ำผมก็เสียหน้าเล็บก็ทาเพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะเป็นคนชอบทาสีเจลบ่อยค่ะ ได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นที่โด่งดังมากๆ และขายดีมากนะคะ ในโซนยุโรปค่ะ เพราะสาวๆนะคะ สั่งซื้อทานกันเยอะมาก หญิงทานตัวนี้มาได้ สิบสี่ วันแล้วค่ะ ผลตอบรับเป็นที่น่าพึงพอใจมากจริงๆค่ะ ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่านี่เลย Colly J นะคะ นี่เป็นกล่องแบบนี้นะคะ Colly J Collagen ค่ะ ตัวนี้ค่ะหญิงทานวันละหนึ่งซองนะคะ หนึ่งซองตรงนี้ค่ะ เขามีนะคะ ปริมาณ Collagen มากถึง ห้าพัน มิลลิกรัมเลย ถือว่าเข้มข้นมาก และตัวนี้นะคะ เป็น Collagen ที่ดูดซึมไว ทานง่ายไม่เหม็นไม่คาวนะคะ และมีกลิ่นหอมด้วย สีก็น่าทานมากค่ะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะมาทานให้ดู นี่หญิงตัดชงไว้เลยนะคะ ใส่กับน้ำเปล่าปกติก็ได้ หรือจะชงกับน้ำผลไม้ได้หมดเลยนะคะ น้ำเย็นก็ได้ประมาณนี้ สีน่าทานมากค่ะ และดูค่ะ จะบอกว่าละลายเร็วมาก เห็นไหมคะ นี่ คือละลายเร็วมากค่ะทุกคน จะบอกว่ากลิ่นเขาหอมมากนะคะรสชาติก็ดีมากจริงๆค่ะ